สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมงานเก็บจะเป็นงานไทยส่วนมากนะครับ แล้วเรามาชมครับลายสกรีนสวยๆนะครับ นี่นะครับลายสกรีนสวยๆนะครับตัวนี้ก็จะดำสนิทเลยครับ จะดำสนิทนะครับ ตัวนี้นะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand นะครับป้ายคอ นี่นะครับป้ายคอนะครับอันนี้จะ Made in Thailand นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมีไลฟ์สดหน้าเฟซนะครับเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว เราจะไลฟ์สดนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3วันหน้าเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับติดตามชมได้นะครับเราก็จะมีงานหัวหัวอะไรพวกนี้ จำหน่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นมวยไทยนะครับมวยไทยนะครับ มวยไทยแล้วก็เป็นงานไทยนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ทุกตัวนะครับเปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังครับ ตัวนี้ก็ดำสนิทครับตัวนี้ก็ดำสนิทนะครับ งานไทยนะครับเป็นงานไทยนะครับแต่ขอบอกเลยงานไทยก็ไม่แพ้งานที่อื่นนะครับบางตัวก็สุดยอดสวยจริงๆนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้นะครับเป็นงานไทยแต่สกรีนหน้าหลัง ตัวนี้ นะครับเป็นงานไทยนะครับแต่สกรีนหน้าหลัง ลายสวยครับตัวนี้ลายสวยมาชมตัวต่อไปเป็นเสื้อกล้ามนะครับเสื้อกล้ามนะครับตัวต่อไปนี่จะเป็นเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามนี่คือเป็นเสื้อกล้ามมวยไทยนะครับตัวนี้ก็เป็นงานไทยนะครับเป็นงานไทยนะครับ เป็นงานไทยนะครับตัวนี้ ป้ายคอนะครับจัดจางนะครับจัดจางนะครับ นะครับมวยไทยนะครับ เป็นเสื้อกล้ามครับเสื้อกล้าม ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว มาชมตัวต่อไปนะครับเป็นลายช้างนะครับลายช้าง ลายช้างนะครับ นี่ครับลายช้างนะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ นะครับป้ายคอนะครับ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand นะครับนี่ครับ Made in Thailand นะครับ ทุกตัวนะครับเราจะเปิดมาจากกระสอบนะครับเปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับตัวนี้สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับสกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังครับ อย่าลืมนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงนะครับ จะไลฟ์สดทางหน้าเฟซนะครับไลฟ์สดทางหน้าเฟซนะครับเวลา 11 โมงนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็จะมีพวกชุดหัวหัวนะครับชุดหัวหัวนะครับเราก็จะ มีออกจำหน่ายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเฟซนะครับเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับเฟซสุนทรกอดแก้ว อันนี้ลายหมาป่านะครับ ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับ ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับ ตัวนี้ก็ Made in Thailand นะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลัง จะสกรีนหน้าหลังนะครับแต่ลายก็สวยนะครับตัวนี้สกรีนหน้าหลัง นี่ครับตัวนี้ก็สกรีนหน้าหลังนะครับ ลายหมาป่านะครับสกรีนหน้าหลังเป็นงานไทยนะครับเป็นงานไทย เป็นงานไทยนะครับ มาชมตัวต่อไปตัวต่อไปก็เป็น ลายหมาป่าเหมือนกันครับลายหมาป่าเหมือนกันครับนี่ครับ ลายหมาป่าเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ลายสวยนะครับลายเต็มหน้าเลยครับลายเต็มนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ลายเต็มนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับ อันนี้ก็ Made in Thailand เหมือนกันครับ Made in Thailand นะครับนี่ครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ นี่นะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอครับตัวนี้ก็สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับ เป็นงานไทยแลนด์นะครับเป็นงานไทยแลนด์ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand นะครับ นะครับ อันนี้สกรีนเต็มเต็มเลยครับ มาชมตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นทศกัณฐ์นะครับตัวนี้โอ้โหลายสวยมากครับเป็นทศกัณฐ์นะครับ เป็นทศกัณฐ์นะครับ นะครับเป็นทศกัณฐ์นะครับดำสนิทครับดำสนิท ตัวนี้ก็ไทยแลนด์นะครับนี่ครับอันนี้ไทยแลนด์แน่นอนครับไทยแลนด์แน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับ นี่ครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้สกรีนสวยมากเลยครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับจะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ มาชมตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปครับหนุมานครับเมื่อกี้ทศกัณฐ์อันนี้หนุมานนะครับ หนุมานนะครับ ตอนนี้หนุมานนะครับ ป้ายคอนะครับเหมือนเดิมครับป้ายเดียวกันนะครับ Made in Thailand นะครับ Made in Thailand นะครับ ป้ายคอนะครับ Made in Thailand นะครับป้ายคอนะครับ Made in Thailand นะครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวครับไม่มีหลังนะครับสกรีนหน้าอ๋อมีหลังครับตัวนี้ขออภัยครับ <laughs> ตัวนี้มีหลังตัวเมื่อกี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้หนุมานมีสกรีนหลังนะครับมีสกรีนหลัง หนุมานตัวนี้มีสกรีนหลังนะครับมีสกรีนหลัง อันนี้คืองานไทยนะครับงานไทย พอหมดงานไทยเรามาดูอันนี้มิกกี้เมาส์ครับลายทะลุลายทะลุนะครับลายทะลุมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ลายทะลุนะครับ ก็จะสกรีนหน้าหลังครับลายทะลุ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับจะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอครับ Made in Honduras นะครับ Made in Honduras นะครับป้ายปั๊มคอ จะสกรีนหน้าหลังมีข้างนะครับตัวนี้มีข้างสกรีนหน้าหลังครับเป็นลายทะลุนะครับเป็นลายทะลุ นี่ครับเป็นลายทะลุนะครับ เป็นลายทะลุนะครับ ทุกตัวนะครับจะเปิดจากกระสอบนะครับทุกตัวจะเปิดจากกระสอบครับตัวต่อไปครับ ดิสนีย์นะครับดิสนีย์ดิสนีย์ครับ ดิสนีย์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับจะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ ดิสนีย์ตัวนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอครับเป็นผ้า50นะครับนี่ครับ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นผ้า50นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นงานเม็กซิโกนะครับจะเป็นงานเม็กซิโก ตัวนี้จะเป็นงานเม็กซิโกนะครับ จะเป็นคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับคู่บนคู่ล่างไม่มีข้างนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ มาต่อตัวต่อไปนะครับสติทครับตัวนี้ สกรีนหน้าครับตัวนี้ลายสวยครับดิสนีย์ครับดิสนีย์ตัวนี้ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอ นะครับเป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอนะครับดิสนีย์ป้ายปั๊มคอนะครับ นี่ครับ Made in Haiti นะครับตัวนี้เป็นป้ายปั๊มคอนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอ มีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังครับมาชมตัวต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นดิสนีย์ นี่ครับ ตัวนี้ก็ป้าย ตัวนี้เป็นป้ายคอนะครับป้ายคอดิสนีย์นะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับนี่ครับป้ายคอวัดดิสนีย์นะครับตัวนี้ ป้ายคอนะครับเป็นป้าย2ชิ้นนะครับป้ายคอตัวนี้นะครับ เรามาชมต่อไปนะครับตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวครับไม่มีหลังสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ตัวนี้นะครับมิกกี้เมาส์นะครับตัวนี้ดิสนีย์ มิกกี้เมาส์นะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับเป็นป้ายปั๊มคอเป็นผ้า50นะครับ นี่ครับ เป็นผ้า50นะครับเป็นป้ายปั๊มคอนะครับผ้า50 Made in Honduras นะครับ Made in Honduras นะครับ เรามาชมตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับหน้าอย่างเดียวไม่มีหลัง ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ผ้าจะบางนะครับตัวนี้ นี่ครับมิกกี้เมาส์ครับ มิกกี้เมาส์ตัวนี้ผ้าจะบางนะครับผ้าจะบาง ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่แล้วก็มีข้างนะครับตะเข็บคู่แล้วก็มีข้างนะครับ เป็นป้ายปั๊มคอดิสนีย์นะครับป้ายปั๊มคอดิสนีย์นะครับ เป็นป้ายปั๊มคอดิสนีย์นะครับ Made in Mexico นะครับตัวนี้ นี่ครับ ผ้าออกจะออกบางนะครับตัวนี้ หน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ มาชมตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนี่จะเป็นตะเข็บเดี่ยว ตะเข็บเดี่ยวนะครับตะเข็บเดี่ยว เดี่ยวบนเดี่ยวล่างนะครับไม่มีข้างนะครับเดี่ยวบนเดี่ยวล่างไม่มีข้างนะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอผ้า50นะครับป้ายคอผ้า50นะครับ Made in USA นะครับ Made in USA นะครับ Made in USA นะครับตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าละหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ สกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังครับ ตัวนี้จะเป็น Harley Double One Harley Double One ตัวนี้นะครับจะเป็น Harley Double One นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอ ป้ายปั๊มคอนะครับ ป้ายปั๊มคอ ชุดนี้ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับสกรีนอันนี้งานปักครับปักหน้าอย่างเดียวชุดนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เอามาให้ชมนะครับเพราะของเปิดจากกระสอบทุกตัวนะครับเปิดออกจากกระสอบทุกตัวนะครับ เปิดจากกระสอบทุกตัวครับอันนี้แค่เป็นการ์ตูน เป็นแค่การ์ตูนมาคั่นรายการนะครับเป็นการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนไม่รู้การ์ตูนอะไรนะครับ ตัวนี้ครับสายบาสสายบาส อ่ะตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนะครับป้ายคอโดนตัดนะครับป้ายคอโดนตัดนะครับเหลือแต่โคนตอนะครับ เหลือแต่โคนตอนะครับ อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับยังเหลืออีกหนึ่งตัว ตัวนี้สกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง สกรีนหน้าหลังครับต้องขออภัยครับเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้พอหมดตัวนี้แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับต้องขออภัยครับอันนี้ป้ายคอเหลือแต่โคนตอนะครับป้ายคอเหลือแต่โคนตอ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง นี่นะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ป้ายคอหรือตะโคนตอนะครับอ่ะตอนนี้เรามาถึงตรงตัวสุดท้ายครับตัวนี้ก็สกรีนหน้าหลังครับดำสนิทนะครับสกรีนหน้าหลังตัวนี้นะครับดำสนิทนะครับ ป้ายคอก็เหลือแต่โคนตอนะครับป้ายคอก็เหลือแต่โคนตอนะครับ ป้ายคอนะครับเหลือแต่โคนตอนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายสกรีนหน้าหลัง เป็นตัวสุดท้ายนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะครับ 11 โมงนะครับเราจะไลฟ์สดทางหน้าเฟซนะครับเราก็จะมีชุดหัวหัวอะไรก็มีจำหน่ายตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3วันนะครับ อย่าพลาดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานและติดตามชมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ชุดของวันนี้อาจจะไม่ถูกใจและอาจจะไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับ อะไรผิดพลาดไปก็ติชมได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม